โอ้ เนาะ มื้อนี้จักเป็นจั่งใดเนาะ เคลียร์โทรศัพท์ไปไส รูดโทรศัพท์ไปไส <laughs> ก็พ้อแต่คนเสียงวิจารณ์อันภาคอีสานว่าจัดงานศพเบิดเป็นแสนสองแสนว่าซั่นครับ มันก็แม่นอีหลีหั่นล่ะครับผม แม่นอีหลี เบิดเป็นแสนสองแสนอีหลีหั่นล่ะครับผม เนาะ ทุกมื้อนี้ข้าวของก็แพง หมูหนึ่งก็โลละ 180 90 บาท เนื้องัวก็โลละ 200 300 เฮ็ดจั่งใดล่ะ บักพริกน้ำปลาจั่งซี้ก็บ่แม่นขวดละ 7 บาท 8 บาทคือเก่าเด้ครับ นี่ขวดละ 20 30 ล่ะครับ บักพริกก็โลละ 150 โลละ 100 ล่ะ ขั้นต่ำครับ มันก็เบิดตั๊วครับเนี่ย เหล้าแต่กี้เคยซื้อกินขวดละ 60 70 เดี๋ยวนี้มันขวดละ 120 แล้วครับ ขวดใหญ่ ขึ้นเป็นเท่าโตครับ มันก็เบิดซั่นตั๊ว ไผว่ามันสิบ่เบิดครับ หมู่เจ้าคิดเบิ่งดู พี่น้องเบิดบ้านนะครับ สมมุติว่าบ้านข้อยนี่มี 300 หลังคาเฮือนครับ หมู่เจ้าว่ามาขั้นต่ำนี่ต้อง 200 เด้อครับ 200 คนนี่ครับที่มาร่วมงาน ขั้นต่ำเนี่ยครับเนี่ย บ่รวมญาติพี่น้องบ้านอื่นที่เพิ่นมาร่วมบุญร่วมทานนำหั่นน่ะ มากินมาทานนำผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหั่นน่ะ แต่ว่ามาเพิ่นก็บ่ได้มามือเปล่าเด้ ให้หมู่เจ้าเข้าใจเด้อ <coughs> มาเพิ่นก็มีติดไม้ติดมือมาอยู่ บ่ว่าสิเป็นข้าวสาร บ่ว่าสิเป็นปัจจัยที่มาร่วมทำบุญนำผู้ล่วงลับไปแล้วหั่นน่ะ <coughs> เพิ่นก็มาซอยนำอยู่ บางคนก็น้อยๆ เนาะ 100 200 300 500 หรือ 1,000 ผู้จิตน้ำใจดีแน่ มีฐานะดีๆ แน่ เพิ่นก็ให้ 2,000 3,000 ไปจั่งซี้นะ เพิ่นก็ซอยอยู่เด้ครับ สมมุติว่าเบิด 100,000 นี่ เพิ่นก็สิอาจมีแรงศรัทธาจากไทบ้านมาซอยอยู่ประมาณจักสี่ห้าหมื่นจั่งซี้ เพิ่นก็สิเบิดอยู่สี่ห้าหมื่นเนาะ สี่ห้าหมื่นนี่ก็ลูกเต้าออกซอยกันผู้ละหมื่นสองหมื่น มันก็แล้วแล้วครับ น้ำใจเด้อครับ ตุ้มซุมกันเนาะ ซั่นเพิ่นสิว่าตุ้มโฮมอะเนาะ ตุ้มโฮมลูกเต้า ตุ้มโฮมญาติพี่น้องครับ งานเจ็บ งานเป็น งานป่วยเนาะครับเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ พี่น้องมาตุ้มมาโฮมกัน มาเบิ่งแยงดูแลกัน ซอยการซอยงานกันเนาะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา การกินเนาะครับ เอ้า หมู่เจ้าคิดเบิ่งดูนี่ ลูกเมียเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยนี่ ผู้พ่ออยู่เฮือน หรือว่าผู้ตาผู้ยายอยู่เฮือนนี่ สิได้กินข้าวกินน้ำไส เพิ่นก็จำเป็นต้องเอาอยู่นี่ละ เอาอยู่ในเฮือนงานนี่ละ เมือสู่ลูกสู่เต้าเพิ่นกินอยู่บ้าน ผู้เพิ่นเอาเมือเพิ่นก็เอาเมือ ผู้เพิ่นบ่เอาเมือเพิ่นก็บ่เอาเมือเนาะ ผู้เพิ่นถือเพิ่นคาร่ำก็ได้ ตามภาษาบ้านข้อยเอิ้นคาร่ำ หรือว่าเพิ่นถือนะ เพิ่นบ่เอาเมือ เพิ่นก็มีหยังก็กินอยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นก็แล้วแล้วไป หรือว่าเพิ่นไปซื้อทางตามร้านค้าทางอื่นมาให้ญาติพี่น้องเพิ่นอยู่เฮือนกินแล้วก็แล้ว เพราะว่าเพิ่นก็บางคนบางเฮือนเพิ่นก็บ่เอาของอยู่เฮือนคน อันนี้เพิ่นไปเมือสู่ลูกสู่เต้าเพิ่นกิน อันนี้เพิ่นผู้เพิ่นถือ เพิ่นก็มีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่ดี ก็บ่แม่นว่ามา 10 คนสิห่อไปเบิด 10 คนนี่พี่น้อง <laughs> อย่าเข้าใจกันผิดหลาย เห็นว่าก็ได้ เพิ่นมาซอยด้วยใจ เฮาก็ตอบบุญแทนคุณเพิ่นไปด้วยใจ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะ ถามว่าเบิดอีหลีบ่ เบิด ถามว่าเป็นหยังคือต้องให้มันเบิดหลายปานนี้ มันก็เป็นประเพณีมาแต่ดั้งเดิม แต่พ่อแต่แม่แต่โบราณโบราณพุ้นน่ะเนาะ เฮาก็สืบทอดกันมาเนาะครับ ก็มีส่วนเสริมแหน่ สมัยใหม่นี่ก็เล็กๆน้อยๆนั่นล่ะ คือตามกำลังศรัทธาหรือว่าตามกำลังเจ้าภาพ เพิ่นต้องเสริมเพื่อบารมีของเพิ่นนั่นน่ะไป แล้วบัดนี้บ่แม่นว่าสิมาเบิดแต่อยู่ภาคอีสานนี่ครับ การจัดงานนี่ แม่นหยังคือต้องมาเน้นแต่ภาคอีสานครับ ภาคอื่นบ่เบิดบ่ จั่งภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคตะเวนออก ภาคตะเวนตก หรือว่าเขตกรุงเทพฯเนี่ย ปริมณฑลเนี่ย มีการฌาปนกิจศพกันเกิดขึ้นมานี่ เบิดจักบาท รายงานนะครับ ทางใดผู้ใดได้ฟังคลิปนี้ เบิ่งคลิปนี้มาฮอดนี่ก็ ขอความรู้นะครับ เบิดหลายเบิดหน่อยปานใดเว้าสู่กันฟังนะครับ อัดคลิปเว้าสู่กันฟังกันเด้อครับ ทางภาคเหนือก็อัดคลิปมาเว้าสู่กันฟังแหน่ ทางภาคกลางก็อัดคลิปมาเว้าสู่กันฟังแหน่ <coughs> บ่ว่าทางภาคพี่น้องทางภาคใต้ก็อัดคลิปมาเว้าสู่กันฟังนะครับ ภาคตะเวนออก ภาคใดก็ได้เนาะ ของประเทศไทยเฮานี่ การจัดงานฌาปนกิจศพของพ่อของแม่หรือว่าของญาติพี่น้องนี่ ต้นทุนการใช้จ่ายเบิดหลายเบิดน้อยปานใดก็เว้าสู่กันฟังนะครับผม อย่ามาดราม่าแต่ทางภาคอีสานหลาย หรือว่าคนอีสานมันบ่ค่อยหัวซากันแล้ว ก็เลยบ่อยาก เลยเว้านั่นซั่นบ่ ก็เลยดราม่ากันซั่นบ่เนาะ ก็บ่ว่าดอกครับ เพราะว่ามันเป็นความปลาบปลื้มความดีใจครับ เห็นพี่เห็นน้องมาหาเพิ่นก็ดีใจเด้ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีใจเด้อครับ ดีใจตั๊วครับ พี่น้องทางอื่นทางไกลมานี่ โอ้ย เพิ่นก็ดีใจครับ บ่แม่นว่าสิมาหุ้มมาแห่กินกันซื่อๆเด้อ เพิ่นก็มาซอยนำอยู่เนาะ เพิ่นก็มีปัจจัยไทยทาน เพิ่นก็มีข้าวน้ำข้าวหยังมาสมทบอยู่ดอก อันนี้ให้เข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ <laughs> จั่งใดก็รบกวนซอยเว้าสู่กันฟังแหน่ ทางอื่นก็ได้ว่าเบิดหลายเบิดน้อยปานใดเนาะครับเนาะผม อ้าว ขอบพระคุณหลายๆครับ ที่ชมมาฮอดตอนนี้ ฟังเสียงกันมาเป็น สวัสดีครับผม